สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะยายน้องพาเพื่อนๆมาเบิ่งไอ้ มันมันป่ามันไอ้ที่ยายน้องเคยที่ส่องส่องให้เพื่อนๆมาเบิ่งดูๆล่ะค่ะเพื่อนๆจ้า มาเบิ่งป่ามันเพิ่นเพิ่นก็เลยได้ กู้ค่ะ กู้ตัดสินใจกู้ทั้งๆที่น้ำก็ยังขึ้นมาพันนี่ แต่ที่โตนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเน่าหลายค่ะเน่า เน่ายังขนาดเลยขนาดหน้าฝนนี่เพิ่นสิบ่ค่อยกู้เพิ่นสิบ่กู้มันเด้อค่ะเพิ่นสิบ่กู้ บัดนี้เพิ่นก็จำเป็นต้องกู้เพราะว่าฝน ฝนมันเร่ง จากฝนมันเร่งมาแล้วเพิ่นก็เลย เลยต้องกู้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็ดูเบิ่งหัวมัน หัวมันเพิ่นที่เพิ่นที่ที่กู้ออกค่ะ ซึ่งก็น้องน้องสาวล่ะเป็นคนปลูกนะคะ เป็นมันของน้องสาว ปลูกอยู่ตรงนี้แล้วบัดนี้ มันเน่าค่ะมันเน่า มันเน่าหลาย กะว่าทิ้งครึ่งต่อครึ่งเลยล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยเพิ่นกู้ออกไปออกไปแล้วเพราะว่าฝนมันเร่ง ฝนมันเร่งถึงมันก็จำเป็นจะต้องฟ้าวกู้เพราะว่าน้ำก็กำลังขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามันบ่ ยังฝนยังยังยัง หลั่งไหลลงมาอยู่คือเก่าอยู่น้ำก็ ก็จะขึ้นจะขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมา ค่ะ ซึ่งก็จะท่วมป่าไอ้นี่แล้วค่ะ ท่วมขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งขึ้นมาว่าขึ้นมาเยอะขึ้นมาหลายค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำน้ำขึ้นมาเยอะ ขึ้นเยอะอีหลีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แต่ว่าถ้าถึงถ้าถึงปีแบบ ที่ยายน้องว่าน่ะก็คือทิ้งเบิดละมันหมู่เนี่ยแต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ยังว่าได้ได้ส่วนได้ส่วนหนึ่งอยู่ ได้ครึ่งๆกลางๆสำหรับมันสวนนี้นะคะเพื่อนๆที่เพิ่นกู้กู้ออกเนี่ยมันก็จะได้ครึ่งๆกลางๆนะคะ นี่น้ำ ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะส่องเบิ่งน้ำน้ำ อืม ตรงที่ ยายน้องเคยพาเคยพาเพื่อนๆไปลงไปนั่งไลฟ์สดไปหยังมันท่วมมาเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆท่วมขึ้นมาจนว่าเพีย ขึ้นมาเยอะค่ะ อืม มาส่องบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะพาเพื่อนๆมาส่องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเบิ่งน้ำเบิ่งหนอง น้ำเพิ่นขึ้นเพิ่นหยัง ค่ะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะ ซึ่งแดดก็กำลังเริ่มสิออกสิส่องขึ้นอ่าแต่อากาศก็แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้สว่างดีค่ะ ทั้งๆที่แดดมันก็ส่องขึ้นมานี่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าบ่ทันสว่างบ่ทันได้สดได้ใสจ้าเพื่อนๆ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะคะยามมื้อเช้าที่ยายยายน้องพาเพื่อนๆนะมาส่องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแล้วก็มาเบิ่งมันเพิ่นกู้เพิ่นกู้ออกนี่ล่ะมาเบิ่งมาเบิ่งสวนมันอ่าเบิ่งดูเบิ่งมันเน่าทิ้งเหม็นเหม็นย่างมาถูกกลิ่นถูกกลิ่นเหม็นเลย มันเน่ามันน่ะด้านทางนี้นี่ช่วงเลาะๆนี่นี่บ่ได้บ่ได้ซะเลยล่ะนี่ค่ะเน่าทิ้งเบิดน่ะตาลีโตนเพิ่นเนาะเฮ็ดแล้วก็เสียหาย นี่ล่ะเสี่ยงที่ยายน้องว่าเสี่ยงเด้อปลูกแล้วก็เสี่ยงกู้เอาบ่ทันถ้าถ้ากู้ช่วงมันแล้งมันหยังมันก็สิไคอยู่บัดนี้มันก็ช่วงนี้มันก็มันก็คือคือมันยังบ่ทันเต็มเต็มเวลาที่จะกู้จั่งใดล่ะค่ะพอมากู้มาขุดมาก่นมันก็เน่าถิ้มไปตาลีโตนเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋าอุตส่าห์เฮ็ดเบิดซึ่งก็ส่องยายน้องส่องให้เพื่อนๆเบิ่งมันก็งามนะคะความสวยงามของมันงามคักบัดเพิ่นกู้เอาหัวเอาหยังขึ้นเห็นบ่ค่ะมันมันเน่ามันเน่าถิ้มเบิดแล้วล่ะเน่าถิ้มครึ่งต่อครึ่งเลยเบิ่งดูเน่าเบิดเพื่อนๆจ๋าแต่เสียดายนี่ตาลีโตนเพิ่นนี่เบิ่งเด้อเสี่ยงนี่ล่ะมันเสี่ยงจักสิเพิ่นปลูกอันใดก็เสี่ยงซึ่งกับไอ้ปีปีนั่นก็ยายน้องหว่างสองปีคืนหลังนี่ยายน้องปลูกไอ้ปลูกตะไคร้เด้อค่ะบ่เนี่ยยายน้องเอาตะไคร้มาปลูกผลสุดท้ายก็น้ำท่วมค่ะ <laughs> น้ำท่วมเอาตะไคร้บ่ได้ <laughs> ท่วมถิ้มซื่อๆเสี่ยงเสี่ยงคักทั้งๆที่น้ำมันก็ก็มันก็บ่น่าเดะเนาะบ่น่าสิขึ้นมาเร็วขนาดนั้นบัดนี้ขึ้นมาเพี้ยเบิ่งดูขึ้นมาพู้นล่ะน้ำอะขึ้นมาคักค่ะเพื่อนๆจ๋าเด้อน่ะขึ้นมาหลาย <laughs> น้ำขึ้นมาหลายค่ะเพื่อนๆ ซึ่งที่ปีที่ปีก่อนนี่เนาะค่ะเนาะปีก่อน ปีก่อนนี่สองปีขึ้นหลังนะคะที่ยายน้องปลูก ปลูกตะไคร้ตรงนี้บัดนี้น้ำท่วมนะน้ำท่วม ท่วมจนว่าถนนตรงนี้นี่ตรงที่ยายน้องยืนนี่ ก็คือ ท่วมขึ้นท่วมจนรถเพิ่นลุยน้ำนะคะรถลุยน้ำมา ตรงเนี้ย มันท่วมคัก รถรถได้ลุยน้ำมาเลยเนี่ย เนี่ยค่ะเรือก็มาจอดมาจอดอยู่ฝั่งนี้ ปีก่อนน่ะ ป่าไอ้ ตะไคร้ยายน้องปลูกตรงนี้ก็คือว่าบ่ได้เลยล่ะบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็ทิ้งเบิดลงทุนไปเบิดซื่อๆบ่แม่นน้อยๆเนี่ยเพิ่นก็จอดเรือนำฝั่งนี้ล่ะค่ะ หว่างสองปีขึ้นหลังนะคะ ปีนี้ก็ ถ้าหากว่ามันยังนี่ยังตกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆถ้าฝนยังบ่ทันเบิดนะคะเพื่อนๆจ๋า มันก็สิมีโอกาส มาถึงตรงนี้คือกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> แต่เบิ่งแต่เบิ่งว่าฝนเพิ่นสิหยุดบ่เพิ่นสิหยุดบ่ฝนน่ะ ก็ซึ่งช่วงนี้เพิ่นก็ ทุกคนก็ รอเบิ่งคือกันล่ะค่ะรอเบิ่งตั้งแต่ พวกที่เพิ่นปลูกหอมปลูกหยัง ที่เพิ่นไอ้ขยับขึ้นไปนะคะขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปปลูกนะคะสวนหอม เพิ่นก็ขยับขึ้นไปอีกนะคะ ขยับขึ้นไปอีกเพิ่นก็ก็ไคเพิ่นแถวทางนี้เพิ่นก็ฟ้าว ฟ้าวรื้อฟ้าวเก็บค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ค่ะซึ่งเพิ่นก็กำลังเก็บกำลังกู้อยู่คือกัน เนี่ยค่ะมาเบิ่งชีวิตของชาวบ้านเราเพิ่นปลูกอิหยังเพิ่นก็เสี่ยงนะคะเพื่อนๆจ๋า เสี่ยงเสี่ยงในการเก็บกู้นี่ล่ะค่ะ ความเสี่ยงของเพิ่นนะคะ ซึ่งน้ำมันก็ขึ้นมาขึ้นมาเยอะค่ะ ขึ้นมาหลาย แต่ยายน้องสิพาเพื่อนๆเฮาย่างลงไปเบิ่ง ไอ้วังน้ำนะคะเพื่อนๆว่าเขาขึ้นมามัน มันมีจั่งใดแล้วนะคะเพราะว่ายายน้องบ่ได้ย่างลงไปสองมื้อ สองมื้อค่ะยายน้องบ่ได้ย่างลงไปแต่เบิ่งว่าน้ำมันจะขึ้นมาจั่งใดเดี๋ยวลงไปเบิ่งใกล้ๆนะคะเนาะเพื่อนๆจ๋า ลงไปเบิ่งน้ำใกล้ๆ จ้ะ อยากเบิ่งน้ำนะคะเพื่อนๆเบิ่งว่าเขาขึ้นมาสูงขนาดใดระดับน้ำที่ยายน้องเคยพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้ก็เอากระยางมาเบิ่งอีกเบิ่งว่าเพิ่น เพราะว่าน้ำไอ้ฝนมันก็เร่งมาวัง สองมื้อสามมื้อนะคะก็ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าหากว่า ภาพมันจะ บ่นิ่งในตรงนี้นะคะโอ้ยเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็ถอยเรือขึ้นมาขึ้นมาพี่อีกแล้วค่ะ ขยับค่ะขยับขึ้นมาแล้ว อืม นี่ไอ้กระท่อม กระท่อมที่เพิ่นพักกันเพิ่นพักเพิ่นพิง ตอนมันแล้งมันหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดบังแดดบังฝน อันนี้ก็พังกันแล้วล่ะกระท่อมก็ได้ เพิ่นก็บ่ทันได้ซ่อมได้เปลี่ยนได้แปลงพู้นล่ะโอ้ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำ อืม ขึ้นมาหลายค่ะเพื่อนจ๋า <laughs> เออพู้นล่ะ เห็นบ่ตรงที่อัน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  เราก็สังเกตสังเกต นี่ค่ะ สังเกตน้ำ <laughs> เพิ่นก็เขยิบเรือขึ้นมานะคะเขยิบเรือขึ้นมา ขึ้นมาพี้ซึ่งตรงนี้ก็ พู้นล่ะ มันขึ้นน่ะ มันขึ้นมาอะค่ะเพื่อนๆจ๋า พู้นคือเขต คือคือเขตเขตตรงตรงฝั่งนะคะตรงกระชังกระชังสุดตัวตัวตัวฟากกันนะคะคือเขตคือฝั่งแต่กี้ล่ะค่ะฝั่งนี่ค่ะ ซึ่งก็ ตรง นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งมันท่วมท่วมขึ้นมาท่วมขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ อืม ท่วมป่าท่วมป่าขึ้นมา ป่าตรงนี้ก็ท่วมขึ้นมาเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ซึ่งก็ตอนนั้นก็ย่างย่างตรงนี้ย่างย่างได้แล้วย่างได้อยู่บัดนี้ท่วมมาเบิดแล้วค่ะท่วมมาท่วมขึ้นมาพี้แล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นั่นท่วมขึ้นมามาหาตรงที่เพิ่นขุดดินตรงเนี้ย เพิ่นขุดดิน ตอนหน้าแล้งๆเพิ่นมาขุดมันก็เลยเป็นเป็นหลุมเป็นนี่ปลูกไอ้ ปลูกหอมค่ะท่วมหมดแล้วค่ะ ที่เพิ่นปลูกหอมเนี่ย เกือบแม่นเลาเสี่ยง เลากำลังสิมาถางถางป่าตรงนี้ เลาว่าเลาสิมาถางป่าตรงนี้ออกอีกเลาสิไถสิไถแล้วเลาจะปลูกหอมอีกเกือบมันเกือบมันผมเสี่ยงนะเนี่ยว่าซั้นว่า ปลูกบ่ได้ล่ะค่ะท่วมไปเบิดเลย ท่วมไปเบิดแล้ว อืม ท่วมหมดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ท่วมขึ้นมาหลายคักน้ำเยอะเลยค่ะ ความ มันก็มันก็เป็นภาพเป็นภาพที่กว้าง ที่กว้างที่หยังซึ่งเราก็สังเกตสังเกตยากเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน มันต้อง อุ้ย ก็อีหละก็อย่ามาตำอันขากล้องแม่แหม นั่นค่ะเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวยายน้องสิพาย่างไปเบิ่งไอ้ตรงที่เพิ่นไถไว้ ที่เพิ่นไถไว้เนาะค่ะเนาะโอ้ยภาพยายน้องคือคือคือสิบ่ชัดบ่เจนแท้ มันคือสิบ่ชัดบ่เจนนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ โอ้ยมันเป็น ยายน้องสิพาเพื่อนๆเฮาย่างไปเบิ่งตรงที่ เพิ่นไถนะคะที่เพิ่นไถไว้ ตอนนี้ก็คือย่างลุยน้ำล่ะค่ะตรงที่เคยย่างเคยหยัง ตะกี้ก็มันก็ย่างบ่ได้ล่ะค่ะมันเป็นป่าตรงเนี่ย อืม มันท่วมมันท่วมจนมันสิย่างไปได้บ่น้อนี่เนาะบ่อนที่ทางย่าง เคยย่างได้นี่เนาะ ท่วมไปหลายแล้วค่ะท่วมไปหลายแล้ว ค่ะยายน้องว่าสิพาเพื่อนๆเฮาย่างไปเบิ่งหม้องที่เพิ่น เพิ่นไถไว้น่ะค่ะซึ่งก็ย่างมาตรงนี้น้ำก็ เพียงหัวเข่าแล้วค่ะ <laughs> ท่วมป่านี่ขึ้นมาแล้ว บ้านลงไปติล่ะ บ้านลงไปสิหัวแต่ลงติ หรือเอาขึ้นมาแล้ว อ๋อ ไปยามด่างหรือยามกุ้งมันเนี่ยอันเนี้ย อ๋อ ไม่หยังใส่ใส่น้ำปลาติ เอา ใส่มุ้งนี่ใส่ไอ้ ใส่กุ้งหรือใส่ปลา เอา ว่าสิย่างไปเบิ่งหม้องเพิ่นไถบ่ต้องไปไปไปเบิ่งอัน เขายามมุ้ง น้ำมันไปบ่ได้ค่ะ น้ำเยอะ น้ำเยอะค่ะไปเบิ่งไปเบิ่งเขา มันไปบ่ได้ ยายน้องว่าสิพาเพิ่นย่างไปเบิ่งหม้องเพิ่นไถไว้ว่าจะปลูกหอมแล้วค่ะมันไปบ่ได้ไปตรงเนี้ยน้ำมันเยอะ ลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหมเนาะมันมองที่ทางย่างบ่อื่นมันก็ย่างไปบ่ได้ต้องย่างตรงทางเก่าน่ะค่ะแต่ว่าน้ำมันท่วมมาแล้วมันก็เลยไปบ่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า มันเยอะแล้วค่ะน้ำ น้ำเยอะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาเขายามมุ้งเขายามแบบใด จ้ะเขาใส่มุ้งแบบใดโอ้ยตายตายกล้องยายน้อง ขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋า ยายน้องอาจสิส่องกล้อง บ่เห็นเพราะว่ายายน้องบ่เห็นบ่เห็นหุ่ง น้ำลึกค่ะ มันท่วมหลาย เอามันถือปลาหยังล่ะ บุยใส่ใส่ใส่ยกขึ้นเบิ่งดูยกขึ้นเบิ่งดู หืม ไอ้ยกปลาขึ้นเบิ่งดู ตัวใหญ่บ่บุยเบิ่งดูเบิ่งดูเพื่อนๆจ๋า พูดล่ะ เออ เอาเอา มุ้งแบบใดยังค่อยไปถือปลาคอยังสั่น อืม มันก็ดีแท้ ถือปลาคอ เออก็ดีแท้ มุ้งพะนะมุ้งอิหยังมาคือ คันว่าเบ็ดยายน้องก็สิเชื่อแหน่มุ้งพะนะยายน้องย่างมาบ่บ่ทันเบิ่นอั่นเบิ่งมุ้ง เขาเขาก็เลยยกเขายกขึ้นมาเบิ่งก่อนยกมาแล้วไปเห็นว่าเป็นปลา มันว่ามันบ่ได้ได้ปลาข่อพะนะ ตัวใหญ่เติบเด้อค่ะตัวใหญ่เติบ ซึ่งก็ยายน้องก็ย่างลงไปส่องบ่ได้นะเพิ่นเพิ่นขี่เรือเนาะเจ้าของ เจ้าของย่าง <laughs> มันน้ำมันลึก น้ำมันลึกค่ะเนี่ยท่วมท่วมตรงนี้เพราะว่าตะเนี่ยมันก็คือเฮาย่างตะกี้ยายน้องก็ย่างพู้นล่ะค่ะพู้นเลาะ เลาะหม้องไอ้ไอ้ไอ้ฟากที่ อันอันเลาขี่เรือมาหน่อยหนึ่งน่ะหม้องตรงกระชังน้อยตรงนั้นล่ะค่ะย่างได้นะค่ะย่างบัดนี้มันท่วมขึ้นมาเยอะค่ะ ท่วมขึ้นมาเยอะท่วมขึ้นมาหลาย เออ เขาใส่จักหม้องบุเนี่ย เขาบ่เขาสิใส่ห่างห่างกันอยู่ติรึจั่งใด มันคือขี่เรือพายไปทางพู้นมันสิห่างกันเติบอยู่ตินี่แหมใส่อยู่นี่แหมนี่แหม นี่แหม ใส่อยู่นี่บ่ได้ปลาข่อใหญ่บัดนี้แหมป๊าดโธ่ เนี่ยเขาขี่เรือเข้าไปน่ะน้ำมันก็ท่วมเนาะยายน้องเลยย่างย่างไปเบิ่งมุ้งนำเขาบ่ได้ น้ำมันท่วมมันท่วมไปหาตรงนั้นเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า น้ำมันลวงกันมาเบิดแล้ว ท่วมขึ้นมาสูงค่ะ ขึ้นมาสูงคัก เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิท่วมขึ้นไปฮอดพู้นบ่แต่ถ้าถ้าฝนมันยังบ่ทันเบิดน่ะค่ะคือถึงค่ะถึงน้ำต้องถึง ต้องถึงที่ยายน้องว่า นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็มาส่อง พาเพื่อนๆเรามาส่องเบิ่งน้ำ ตาหญ้าวังนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็เทิง เขาทางพู้นเพิ่นก็ยังมี ไอ้ อันถอยถอยถอยย่างขึ้นจากน้ำเพราะว่ายายน้องย่างย่างไปตรงตรง ตรงหัวเรือ ย่างไปตรงหัวเรือตรงนี้น้ำมันเพียงอันอันอันหัวเข่าไหมค่ะ น้ำเพียงหัวเข่า น้ำเพียงหัวเข่าจะขึ้นมาถึงต้นขาแล้วค่ะค่ะย่างย่างลงไปตรงนี้ตรงหัวเรือทั้งทั้งที่ว่าล่ะยายน้องเคยนั่งอันอันอันไลฟ์สดอยู่ตรงกระชังโตต้นต้น โตต้นต้นน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยตรงกระชังน้อยๆเนี่ยกระชังกุ้งเพิ่นน่ะ <laughs> บัดนี้บัดนี้มันท่วมขึ้นมาสูงคักแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า คือระดับน้ำนี่มันสูงนะคะ อืม ระดับน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า น้ำก็ขึ้นมาเยอะ เยอะแล้วค่ะ ซึ่งกะมาถึงตรงนี้แล้วยายน้องกะ พาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งมาแล้วก็ยายน้องก็สิพาเพื่อนๆ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอขอบคุณค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะค่ะที่มาให้กำลังแรงใจแก่ยายน้องยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะเด้อค่ะเพื่อนๆ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ เอ๊ยายน้องบ่ได้สังเกตเพิ่นไหลไอ้กระชัง เพิ่นไหลกระชังตรงตรงแถวกลางนี้ออกไป เพิ่นไหลเพิ่นไหลเข้าไปทางพู้นบ่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าบ่ เพิ่นไหลกระชังไป ยายน้องบ่ได้สังเกต เพิ่นไหลกระชังตรงนี้ออกไปพู้นล่ะค่ะ ออกไปไกลๆพุ่นว่ายายน้องเพิ่งจะได้สังเกต พู้นตะกี้กระชังสิอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเพิ่นไหลไปแล้วเพิ่นไหลเพิ่นไหลกระชังเข้าไปเข้าไปหาฝั่งทางบุญ อันตรงนั้นมันเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงกระชังตรงนี้นะคะ ค่ะนะเพิ่นเพิ่นจะไหลเพิ่นจะไหลกระชังออกไปพุ่นแล้วพุ่น ตะกี้กระชังมันสิอยู่อยู่ระดับตรงนี้ เอ้เพิ่นไหลไปแล้วกระชังทางนี้เพิ่นก็ไหลเข้าเข้าฝั่งทางนี้คือกันล่ะค่ะ ลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องกระชังทางนี้เพื่อนๆเฮาเบิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยลงคลิปนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วค่อยลงนะคะ อืม นั่นน่ะกระชังทางเนี่ยที่เพิ่นไอ้เนี่ยเพิ่นก็ไหลไป ไหลเข้ามาหาเลาะเลาะฝั่งทางนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าเอ้าตายแล้วแต่ว่าส่องให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วเบิ่งไอ้ไอ้กล้องละแหงนขึ้นเทิงฟ้าพุ่นขอโทษนะคะเพื่อนๆจ๋านั่นน่ะ เนี่ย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 เพิ่นจะไหลกระชังเข้ามาไว้ตรงตรงพี่เบิดแล้วค่ะเพื่อนๆเออยายน้องลืมลืมสังเกตนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะก็เลยส่องๆให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะ อืม สังเกตเบิ่งอ๋อลืมสังเกตค่ะเพื่อนๆ ลืมสังเกตเบิ่ง เอาเรือลำนี้กำลังเข้ามาอ่าเดี๋ยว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 ขอเวลาอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดูเรือ ลำนี้เพิ่นได้หยัง จ้ะเพิ่นกำลังเข้ามานะคะเพิ่นได้อีหยังน่ะ ค่ะ กำลังเข้ามาฟัง กำลังเข้ามากำลังเข้ามาเพิ่นได้หยังเนาะนี่เนาะ จะได้หยังเฮียน้อย จะใส่ด่างติ ใส่ด่างหรือไปยามกุ้ง ได้บ่หมานบ่
เรื่อย
ฮะ โอ้อยู่ในเรือนี่ อ๋ออันอันอันนี้ปลาขาว อืม ปลาขาวอืมไอไอ อ๋อนี่นี่นี่เจ้าเพิ่นได้ปลาขาว ปลาขาวหมู่นี่ขายกิโลเท่าไหร่แน่
ห้าสิบ
ห้าสิบ อืมได้หลายเติบ เอ้า พ่อค้ามาเอาหรือ หรือเฮาเอาขึ้นไป ขายอยู่บ้านเนี่ย
บ้าน
อืม อุ้ยมาเป็นตาแซ่บแท้ เจ้าเจ้าเจ้าเอาขึ้นไปเจ้าเอาแวะให้ข่อยอืม จักโลสองโลนี่เด้อ เดี๋ยวข่อยสิเอาไว้อัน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  ปิ้งว่ามันหยังดอกอยากกินปิ้งเห็นปลาปลาขาวมื้อนี้แล้ว ปลาน้อยๆจังซี่ต้องปิ้งเนาะ มักกินปิ้ง เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไปให้ข่อยอยู่ นี่ละเดี๋ยวข่อยข่อยสิขึ้นไปเดี๋ยวนี้ล่ะ อ่า นะคะเพื่อนๆจ้า เออแล้วก็ได้ สมมาพาควรอยู่
ฟ้าวแต่เรือคันมันบ่ฟ้าวสิทาง
อืม
ไล่ออกจากน้อยสิฟ้าวไปธุระแต่นี่ก็นี่
โอ้
เลือกฟ้าว
<laughs>
เลยเรียนกลับลงมาคัดกุ้งไว้ให้เขา
เอามีปลาอันนั้นน้ำจ้ะน่ะ
มันมีปลากระแยงอยู่
ปลากระแยง
ปลากระแยงมีหลายตัวอยู่อยู่นี่
เออปลากระแยงโอ้ยแกงซะเนาะมีสมนะถือกันคัก เดี๋ยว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 ปลาพอดีละเจ้าขึ้นไปคอยสิไปเลือกเบิ่งปลา ก็จะขึ้นไปเอาปลาไปเลือกปลา นะนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะค่ะค่ะมื้อนี้ก็ ขอซองนี่ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้าค่ะขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ สิได้ขึ้นไปเบิ่งปลาอิหยังซองให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งแล้วก็สิไปเอาปลาเอาหยังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะยายน้องก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า